รวจถึงจับพระสงฆ์ต่อหน้าฝูงชน และทำไมทุกคนถึงเงียบไม่มีใครกล้าพูด แสงแดดยามเช้าสาดส่อง กระทบใบหน้าของพระสงฆ์ ท่านยืนอยู่หน้าวัด ฝูงชนจำนวนมากมารวมตัวกัน เพื่อทำบุญตามปกติ แต่บรรยากาศวันนี้แตกต่างออกไป เงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ และเสียงนกร้องไกลๆทันใดนั้น รถตำรวจสีดำก็แล่นเข้ามาจอด ใกล้กับบันไดทางขึ้นวัด ตำรวจหลายนายก้าวลงมาจากรถ สีหน้าของพวกเขาเคร่งขรึม พวกเขาเดินตรงไปยังพระสงฆ์ ที่ยืนสงบนิ่งอยู่ ฝูงชนมองดูด้วยความตกใจ ไม่มีใครกล้าส่งเสียง แม้แต่กระซิบกระซาบ ตำรวจเข้าประชิดตัวพระสงฆ์ นายตำรวจคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ท่านถูกจับกุมในข้อหา ท่านถูกจับกุมในข้อหากระทำความผิดทางโลก เสียงนั้นก้องกังวาน ท่ามกลางความเงียบ ฝูงชนต่างตกตะลึง บางคนถึงกับยกมือทาบอก ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พระสงฆ์ยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าของท่านสงบ ไม่มีความตื่นตระหนก หรือความหวาดกลัวใดๆ ปรากฏให้เห็น ตำรวจนายเดิมยื่นเอกสาร บางอย่างให้กับพระสงฆ์ นี่คือหมายจับ เขากล่าว พระสงฆ์รับเอกสารมา พิจารณาด้วยความสงบ แล้วพยักหน้ารับ ราวกับว่าท่านทราบเรื่องนี้อยู่แล้ว ตำรวจอีกสองนาย เดินเข้าไปประกบข้างพระสงฆ์ เตรียมที่จะควบคุมตัว ฝูงชนเริ่มส่งเสียงซุบซิบ ความไม่เข้าใจ และความสงสัย แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ เกิดอะไรขึ้น ท่านทำอะไรผิด ไม่น่าเชื่อเลย เสียงกระซิบเหล่านั้น ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้า ที่จะเข้าไปสอบถามโดยตรง บรรยากาศเต็มไปด้วย ความอึดอัด และความไม่สบายใจ ทุกคนต่างจับจ้อง ไปที่การเคลื่อนไหวของตำรวจ และพระสงฆ์ พระสงฆ์หันไปมองฝูงชน แววตาของท่านเต็มไปด้วย ความเมตตา และความเข้าใจ ท่านยกมือขึ้น ในท่าของการให้พร เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะถูกตำรวจ นำตัวไปยังรถ เมื่อพระสงฆ์เดินผ่านหน้าไป บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา ความศรัทธาที่พวกเขามีต่อ พระสงฆ์รูปนี้ สั่นคลอนอย่างรุนแรง รถตำรวจเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ ฝ่าวงล้อมของฝูงชน ที่ยังคงยืนงงงัน ไม่สามารถประมวลผล สิ่งที่เกิดขึ้นได้ ภาพของรถตำรวจ ค่อยๆเลือนหายไป จากสายตาของทุกคน ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และความสงสัย ที่ปกคลุมวัดแห่งนี้ ฝูงชนค่อยๆสลายตัว ด้วยความรู้สึกหลากหลาย สับสน ผิดหวัง และเสียใจ เรื่องราวการจับกุมพระสงฆ์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งหมู่บ้าน และในที่สุด ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โต ในหน้าหนังสือพิมพ์ และสื่อต่างๆ การสอบสวนเริ่มขึ้น เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง ของการจับกุม หลายคนเชื่อว่า เป็นการใส่ร้าย เนื่องจากพระสงฆ์รูปนี้ เป็นที่เคารพรักของทุกคน ในขณะที่บางคน ก็เริ่มตั้งคำถาม ถึงความจริงเบื้องหลัง ใบหน้าที่แสนเมตตา ข่าวลือต่างๆ เริ่มแพร่สะพัด บางคนบอกว่า พระสงฆ์เกี่ยวข้องกับ ขบวนการผิดกฎหมาย บางคนก็ว่า ท่านมีส่วนพัวพันกับ เรื่องอื้อฉาวทางการเงิน แต่ก็ไม่มีใคร สามารถยืนยันความจริงได้ ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา ที่รอการเปิดเผย ในขณะที่การสอบสวนดำเนินไป วัดที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นจุดสนใจ ของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ นักข่าว ช่างภาพ และผู้คนที่อยากรู้อยากเห็น ต่างพากันมาเฝ้าดู ความเคลื่อนไหว ที่วัดแห่งนี้ บรรยากาศที่เคยศักดิ์สิทธิ์ และเงียบสงบ บัดนี้เต็มไปด้วย ความวุ่นวาย และความตึงเครียด ศรัทธาของผู้คน ถูกทดสอบอย่างหนัก พวกเขาไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร หรือจะเชื่ออะไร ในสถานการณ์ที่สับสนนี้ บางคนยังคงยืนหยัด ที่จะศรัทธาในตัวพระสงฆ์ เชื่อว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ และถูกกลั่นแกล้ง ในขณะที่บางคน ก็เริ่มถอนตัวออกห่าง จากวัดและศาสนา ความเชื่อมั่นของพวกเขา สั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เวลาผ่านไป การสอบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ถูกเปิดเผยออกมา ผู้คนยังคงรอคอย ความจริง ที่จะปรากฏ แต่สิ่งที่พวกเขารู้ คือภาพของพระสงฆ์ถูกตำรวจจับกุม ต่อหน้าฝูงชน จะยังคงติดตาพวกเขาไปอีกนาน เป็นภาพที่สร้างความตกตะลึง และความไม่สบายใจ ให้กับทุกคน ที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น ความเงียบงัน ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง และเต็มไปด้วยคำถาม ที่ยังไม่มีใคร สามารถให้คำตอบได้ และเรื่องราวนี้ ก็ยังคงเป็นปริศนา ที่ค้างคาใจผู้คน ต่อไป รอคอยวันที่ความจริง จะถูกเปิดเผย และทุกอย่างจะกลับคืนสู่ ความกระจ่าง หลายเดือนผ่านไป ข่าวคราวของพระสงฆ์รูปนั้น เริ่มจางหายไปจากหน้าสื่อ แต่ในใจของผู้คน ยังคงมีความสงสัย และความไม่สบายใจ หลงเหลืออยู่ บางคนพยายามสืบหาความจริง ด้วยตัวเอง พวกเขาเดินทางไปสอบถาม จากผู้คนที่เคยใกล้ชิดกับท่าน จากลูกศิษย์ลูกหา และจากชาวบ้านในละแวกวัด แต่ทุกคนต่างก็ให้การ ที่คลุมเครือ และไม่สามารถให้ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ได้มากนัก มีเพียงความเชื่อมั่น ในความบริสุทธิ์ของพระสงฆ์ที่ยังคงแน่วแน่อยู่ในใจ ของคนบางกลุ่ม พวกเขาเชื่อว่า ท่านถูกใส่ร้าย และจะต้องมีใครบางคน ที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของท่าน และทำลายความศรัทธา ที่ผู้คนมีต่อศาสนา ในขณะเดียวกัน ก็มีกลุ่มคนที่เชื่อว่า พระสงฆ์กระทำความผิดจริง พวกเขาอ้างถึงพยานหลักฐาน ที่ตำรวจรวบรวมได้ แต่รายละเอียดของหลักฐานเหล่านั้น ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้เกิดการถกเถียง และแบ่งออกเป็นสองฝ่าย อย่างชัดเจน บรรยากาศในหมู่บ้าน เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ความสงบสุข และความสามัคคี ที่เคยมี เริ่มสั่นคลอน ผู้คนไม่ไว้ใจกัน และมองหน้ากันด้วยความสงสัย วัดที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจ บัดนี้กลับดูเงียบเหงา และขาดผู้คน ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไป ทำบุญ หรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เหมือนเมื่อก่อน ความศรัทธา ที่เคยเปี่ยมล้น ค่อยๆลดน้อยลง จนน่าใจหาย ในคืนหนึ่ง ขณะที่สายฝนโปรยปราย ชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตกรรมการวัด ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยัง สถานีตำรวจ เพื่อขอพบกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่รับผิดชอบคดีนี้ เขาต้องการที่จะทราบความจริง และต้องการที่จะช่วยเหลือ พระสงฆ์ที่เขาเคารพ เมื่อเขาไปถึงสถานีตำรวจ เขาก็ได้รับการต้อนรับ ที่ไม่ค่อยดีนัก ตำรวจดูเหมือนจะไม่เต็มใจ ที่จะให้ข้อมูลใดๆกับเขา คดีนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวน ตำรวจนายหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กรุณากลับไปได้แล้ว ชายชราไม่ยอมแพ้ เขายืนยันที่จะรอ และขอพบกับผู้กำกับการ ในที่สุด เขาก็ได้รับการอนุญาต ให้พบกับผู้กำกับการ ซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เมื่อชายชราได้เล่าเรื่องราว และความรู้สึกของตนเอง ให้ผู้กำกับการฟัง ผู้กำกับการก็ดูเหมือนจะเห็นใจ และรับปากว่าจะพิจารณา เรื่องนี้อีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีข่าวลือแพร่สะพัด ว่าตำรวจพบหลักฐานใหม่ ที่อาจจะพลิกคดีนี้ได้ ผู้คนเริ่มมีความหวังอีกครั้ง ว่าความจริงกำลังจะปรากฏ และพระสงฆ์อาจจะพ้นผิด แต่แล้ว ข่าวร้ายก็มาถึง มีรายงานว่า พระสงฆ์รูปนั้น ได้เสียชีวิตแล้ว ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัว ข่าวนี้สร้างความตกตะลึง และความเสียใจ ให้กับผู้คนอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เชื่อมั่น ในความบริสุทธิ์ของท่าน พวกเขาไม่เชื่อว่า ท่านจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติ และสงสัยว่าอาจจะมีเงื่อนงำ เบื้องหลังการเสียชีวิตของท่าน ความโกรธแค้น และความไม่พอใจ เริ่มก่อตัวขึ้น ในหมู่ผู้คนที่ศรัทธา ต่อพระสงฆ์รูปนั้น พวกเขาเรียกร้อง ให้มีการสอบสวน การเสียชีวิตของท่าน อย่างโปร่งใส และยุติธรรม สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น และมีแนวโน้มที่จะบานปลาย จนอาจจะเกิดความวุ่นวาย ในหมู่บ้านได้ ในที่สุด ตำรวจก็ตัดสินใจ ที่จะเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง เกี่ยวกับการสอบสวน ต่อสาธารณะ พวกเขาแถลงว่า พระสงฆ์ได้กระทำความผิดจริง ในข้อหาที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ชัดเจน มัดตัว ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต เกิดจากโรคประจำตัว ที่กำเริบขึ้นอย่างกระทันหัน คำแถลงของตำรวจ สร้างความแตกแยก ในหมู่ผู้คนมากยิ่งขึ้น บางคนเชื่อในสิ่งที่ตำรวจพูด และรู้สึกผิดหวัง ในตัวพระสงฆ์ที่พวกเขาเคยเคารพ ในขณะที่บางคน ก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อ และคิดว่าตำรวจกำลังปกปิดความจริง พวกเขาเชื่อว่า พระสงฆ์ถูกสังหาร เพื่อปิดปาก ไม่ให้ความลับบางอย่าง ถูกเปิดเผย ความสงสัย และความไม่ไว้วางใจ ยังคงปกคลุมหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ถูกจับกุม ยังคงเป็นที่กล่าวขานกัน และกลายเป็นตำนาน ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไป โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า ความจริงเบื้องหลัง เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น คืออะไรกันแน่ และปริศนาของการจับกุม พระสงฆ์ในวันนั้น ก็ยังคงเป็นเงาแห่งความสงสัย ที่ปกคลุมวัดแห่งนั้น ตลอดไป ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบ กาลเวลาผันผ่าน ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น ยังคงฝังลึกอยู่ในใจหลายคน เด็กน้อยที่เติบโตขึ้น ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับ พระสงฆ์ผู้ลึกลับ จากปากของผู้เฒ่าผู้แก่ เรื่องราวถูกเล่าขาน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ประวัติศาสตร์หมู่บ้าน บางครั้ง ในคืนที่เงียบสงัด เมื่อลมพัดหวีดหวิว ผ่านต้นไม้ใหญ่ในวัด ผู้คนมักจะรู้สึก ถึงความเย็นเยียบ และบรรยากาศที่น่าขนลุก ราวกับว่าวิญญาณของ พระสงฆ์รูปนั้น ยังคงวงเวียนอยู่ ในสถานที่แห่งนี้ มีตำนานเล่าว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากใครกล้าที่จะเข้าไป ในบริเวณวัดเก่า จะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบา และเห็นเงาตะคุ่มตุ่ม เคลื่อนไหวอยู่ภายใน แต่ไม่มีใครกล้าพอ ที่จะพิสูจน์ความจริง ของตำนานเหล่านี้ วันหนึ่ง มีนักประวัติศาสตร์หนุ่ม เดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้ เขาได้ยินเรื่องราว เกี่ยวกับพระสงฆ์ปริศนา และรู้สึกสนใจ ที่จะศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เขาใช้เวลาหลายวัน ในการค้นคว้าข้อมูล จากเอกสารเก่า และสัมภาษณ์ชาวบ้าน ที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ เขาพบว่า เรื่องราวที่แท้จริง ซับซ้อนกว่าที่คิด พระสงฆ์รูปนั้น ไม่ได้เป็นเพียงนักบวชธรรมดา แต่ท่านยังเป็นที่เคารพรัก ในฐานะผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า และมีญาณหยั่งรู้ เหตุผลที่ท่านถูกจับกุม ยังคงเป็นปริศนา แต่มีหลายคนเชื่อว่า ท่านรู้เห็นความลับบางอย่าง ที่อาจจะกระทบกระเทือน ถึงผู้มีอำนาจในสมัยนั้น นักประวัติศาสตร์หนุ่ม เริ่มสงสัยว่า การเสียชีวิตของท่าน อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาตัดสินใจที่จะขุดคุย เรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาขออนุญาตจาก ผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เพื่อเข้าไปตรวจสอบ ภายในวัดเก่า ที่ถูกทิ้งร้าง เมื่อเขาเข้าไปถึง บรรยากาศภายในวัด เต็มไปด้วยความเงียบสงัด และฝุ่นละออง ข้าวของเครื่องใช้ ถูกทิ้งกระจัดกระจาย ราวกับว่าถูกทิ้งร้าง มาเป็นเวลานาน แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขา คือภาพวาดบนผนัง ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แม้เวลาจะผ่านไปนาน ภาพวาดเหล่านั้น แสดงให้เห็นเรื่องราว เกี่ยวกับการปกครอง ที่ไม่ยุติธรรม และความทุกข์ยาก ของชาวบ้านในสมัยนั้น นักประวัติศาสตร์หนุ่ม สังเกตเห็นสัญลักษณ์บางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในภาพวาด ซึ่งดูเหมือนจะเป็นรหัสสลับ บางอย่าง เขาใช้เวลาหลายวัน ในการถอดรหัสเหล่านั้น จนในที่สุด เขาก็พบความจริง ที่น่าตกใจ ความจริงที่ว่า พระสงฆ์รูปนั้น ไม่ได้กระทำความผิดใดๆ แต่ท่านถูกใส่ร้าย โดยกลุ่มคนที่มีอำนาจ เพื่อปกปิดความลับบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต และการกดขี่ข่มเหง ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือสาเหตุการเสียชีวิตของท่าน ไม่ได้เกิดจากโรคประจำตัว แต่ท่านถูกฆาตกรรม เพื่อปิดปาก ไม่ให้ความลับนี้ ถูกเปิดเผย เมื่อนักประวัติศาสตร์หนุ่ม รวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ เขาก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผย ความจริงให้ทุกคนได้รับรู้ เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง ผู้คนต่างตกตะลึง และโกรธแค้น ต่อความอยุติธรรม ที่เกิดขึ้น มีการเรียกร้อง ให้มีการรื้อฟื้นคดี และนำผู้กระทำผิด มาลงโทษ ในที่สุด ความจริงก็ปรากฏ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ มานานหลายปี ถูกเปิดเผย ชื่อเสียงของพระสงฆ์ได้รับการกอบกู้ และท่านได้รับการยกย่อง ในฐานะวีรบุรุษ ผู้กล้าหาญที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เรื่องราวนี้ กลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่สอนให้ผู้คน ตระหนักถึงพลังของความจริง และการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน แต่ความทรงจำเกี่ยวกับ พระสงฆ์ผู้กล้าหาญยังคงอยู่ ในใจของผู้คน ตลอดไป และเงาแห่งความโศกเศร้า ที่เคยปกคลุมวัดแห่งนั้น ก็ค่อยๆจางหายไป ด้วยแสงแห่งความจริง และความยุติธรรม และแล้ว ความสงบก็กลับคืนสู่ หมู่บ้านอีกครั้ง วัดเก่าได้รับการบูรณะ ด้วยความร่วมมือ ของชาวบ้านทุกคน เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้กล้าหาญถูกเล่าขานสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นเครื่องเตือนใจ ถึงคุณธรรม และความสำคัญของการต่อสู้ เพื่อความถูกต้อง ในทุกๆ ปี ชาวบ้านจะจัดงาน เพื่อรำลึกถึงท่าน เป็นการแสดงความเคารพ และความกตัญญู ต่อผู้ที่เสียสละ เพื่อความยุติธรรม แม้ว่าร่องรอยของความเจ็บปวด ในอดีต จะยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ความเข้าใจ และการให้อภัย ก็ได้เข้ามาแทนที่ ผู้คนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน อย่างสันติสุข และให้ความสำคัญกับ ความซื่อสัตย์และความโปร่งใส ในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ เงาแห่งความโศกเศร้า ได้จางหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียง แสงแห่งความหวัง และศรัทธา ที่ส่องสว่าง นำทางชีวิตของพวกเขา ตลอดไป เรื่องราวของ Police Arrest Monk in front of Temple Crowd one P จบลงด้วย ความยุติธรรม และความทรงจำอันงดงาม ของพระสงฆ์ผู้เป็นที่รัก ผู้ซึ่งแม้จะจากไปแล้ว แต่คุณงามความดีของท่าน ยังคงสถิตอยู่ในใจ ของผู้คนตลอดกาล